แมวเหมียวจองแล้ว <laughs> แมวเหมียวขึ้นไปจองแล้ว พัสดุมาแล้ว แมวเหมียวจองแล้ว <laughs> เป็นของแมวเหมียวไหมลูก เหมียวดูสิ ของแมวเหมียวเปล่า ใช่ไหม ครับ แมวเหมียว เดี๋ยวหลวงปู่แกะดูก่อนนะครับ เป็นพัสดุอะไรเอ่ย แมวเหมียวเปิดกล่องมาแล้วครับ เป็นพัสดุอาหารสำหรับน้องเหมียว น้องเหมียวเล็ก น้องเหมียวเล็กด้วยครับ เป็นอาหารน้องเหมียวเล็ก เป็นอาหารกระป๋องสำหรับน้องเหมียว ครับ แล้วก็เครื่องดื่มสำหรับหลวงปู่ สำหรับหลวงปู่เพื่อสุขภาพของหลวงปู่ สามกระป๋อง ของน้องเหมียวเท่าไหร่ 15 กระป๋อง ใช่ไหม ใช่ละ 15 กระป๋องนะ หนึ่งกล่อง ขออนุโมทนาสาธุ ส่งมาจากคุณโยมแม่น้องเจเจ โยมแม่น้องเจเจครับ ได้ส่งออกมาให้น้องๆ เหมียว และหลวงปู่นะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมแม่น้องเจเจ พร้อมครอบครัว พบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ครับ แมวเหมียว เดี๋ยวหลวงปู่แกะให้กินนะลูกนะ แกะให้กินอาหารอร่อยอร่อยนะเหมียวเนาะครับ ครับ ลองแกะให้น้องเหมียวกินแล้ว โอ้โห กินกันอร่อยเลยครับ <laughs> กินกันอร่อยเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ กินกันอร่อยเลยเนาะน้องเหมียว ก็เป็นอาหารสำหรับน้องๆ เหมียว จริงๆ น้องเหมียวเล็กเนาะ แต่ก็กินด้วยกันได้ครับ ให้กิน กินตอนที่ถ่ายคลิปนี้เนาะ แต่ถึงเวลานั้นก็จะแยกอาหารกระป๋องเหมียวใหญ่กับเหมียวเล็ก แต่ตอนนี้แยกไม่ทันครับ เขามารอ ก็เลยให้เขากินกันเลยครับ ไม่เป็นไรเนาะ น้องเหมียวเนาะ กินด้วยกันครับ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ